สวัสดีทุกคนนะครับ ผมไอซ์นะครับผมวันนี้ก็จะมาสุ่มทีมเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคนในทีมนะ อันนี้แบบสุ่มนะ อุ้ยโดดมาแบบนี้ ใครไม่รู้เป็นคนโดดเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย แตกครับ <laughs> ตายเลย โดดมาซะ เดี๋ยวรอเกิดก่อนดูดิ โอ้โห ผมยิงไม่โดนสักนัดเลยอะ ยิงยากจริงปืนพกเนี่ย เอาจริงผมเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วครับ ปืนพกนะ เล่น ไม่ค่อยได้นะครับ
Help, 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 help. Go.
ตอนนี้ก็ติดปืนสกานะ
Help. Thanks.
ปืนอื่นยิงไม่ได้เลย
Done.
ยิงได้แค่ปืนสกาเท่านั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรนะครับ น่าชินแหละ เราจะไปโดดไหน เอ้ย เราจะไปเล่นไหนดีอะ เราชีวิตที่สองของเราต้องใช้ให้คุ้มนะ ชีวิตแรกใช้ไปแล้วแห้ง ยืนพื้นได้ไม่ถึงสิบวิ แตกครับ ตรงนี้มีคน เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงมาแล้วหาปืนไปยิง อยู่ข้างล่างเหรอ ข้างบน หึ เสียงเหมือนข้างล่างเลย เจ๊เอ๋อยู่ไหน อุ๊ย นี่ไง ขอยิงหน่อย ข้างหลังเนี่ย ชอบ ยิงฟรีอ่ะ โอ้โห ได้ พี เก้าสิบ มา พี เอ จี ซ้ำก่อน เอาเงินกับปืน มีเพื่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สกาว่ะ เนี่ยแหละ ของโปรด มาดูซิเกมนี้จะเจอใครบ้าง ตีท็อปท็อปก็กดเยอะนะ แต่ไม่รู้ว่าสุ่มเจอหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนมากพวกนั้นเขาจะมาเป็นตีไง แต่อันนี้ผมแบบสุ่มมา เล่นชิวๆครับ แห้งก็โดดใหม่อ่ะ อันนี้คือการฝึกยิงนะ ฝึกยิงแบบ หัวร้อนอ่ะ ไม่ได้หัวร้อนแล้วปืนนะหัวร้อนกับคนในทีมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งว่ะ มีคนวิ่งขึ้น เฮ้ย ผมว่าโดดไปตรงนี้นะ มันจะต้องเดินขึ้นบันไดมาแน่นอน จังหวะนี้ ยิง อุ๊ย ไม่โดน เกือบแล้ว เฮ้ย ชื่อจีนด้วย ใจเย็น ใจเย็น เพื่อนอย่าเพิ่งมา อุ๊ย จะชุบ จะชุบ ไม่ได้นะครับ ขอนะ ต้องการเหมือนกัน เพราะเล่นคนเดียวนะ เข็มเนี่ยสำคัญเลย ต้องมีติดตัวนะครับ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะ มีอีกไหม เพื่อนนายไปไหนอะ อืม ซื้อโหลดเอาท์ก่อน เดี๋ยวเอาปืนสกาของเรามานะครับ แล้วก็ไปไล่ยิงกันเลย โอเค เรียบร้อยได้มาแล้ว มีไหม ย่องๆไป ผมคิดว่าน่าอยู่บนหอปะ กลัวขึ้นไปแบบรอต้อนรับอะไรแบบนี้ มีไหมมีไหม เฮ้ย ไม่มีไม่มี เพื่อนขึ้นทางนู้นมาแล้ว อุ๊ย เพื่อนโดน อุ๊ย อุ๊ย ใครเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น <laughs> กระโดดตาม ตามลูกกระสุนแบบนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ย อันนี้ตี้ก๊อตด้วยว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ตี้ท็อป ไม่ใช่ตี้ก๊อต ตี้ท็อป น่าอยู่อันดับสิบหก สิบห้า สิบหก ผมประมาณนี้ เอาละ เราเล่นคนเดียวด้วยสิ เขามาเป็นตี้เลย เฮ้ย เฮ้ย
What the fuck?
เอาอีกแล้วเพื่อน โอ้โห นายเลือกตีนจริงๆเลยนะ นี่ยิงให้ มีตัว โอ้โห จังหวะนี้ อุ๊ย คนเดิม เพิ่ม เติมคือ
Nice one.
โดนยิงเหมือนเดิม เข้าหัวไป
Can you help me first?
อย่างตึง อย่างคมอะครับ
Thanks.
ดึงก่อน อย่าเพิ่งน็อกนะ ปั๊มเลือด อุ๊ย ยิงไม่ออก โอ้ ผมไม่ค่อยชอบเลยแบบ บางทีมันชอบยิงไม่ออกอะ มันเหมือนมันบั๊กอะไรสักอย่างอะครับ กดยิงแต่มัน มันเหมือนไม่โดนปุ่ม อุ๊ย โดนหลังเลยทีนี้ เพื่อนยิงให้หน่อย อย่าเพิ่งน็อกนะ ยิง ยิงมัน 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 อื้อหือ
Down, down, down.
อุตส่าห์ให้ยิงมัน ยิงตอนมันซ้ำผมเนี่ยนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าแบบอยู่ตรงนั้นแล้วให้มันโผล่มาแล้วเพื่อนยิงไง แต่เพื่อนไม่ยิงนะครับ หรือว่ามุมเพื่อนมองไม่เห็นไม่รู้ แต่พอมันซ้ำผมมัน มันก็น็อกนะ สิบวิ ใจแข็งไว้นิดนึง โอ้โห เฮ้ย อย่า อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตายนะ รอก่อนนะ อย่าเพิ่งมายิง เออ เกิดละ ตายเลย ตายได้เลย <laughs> เกือบไปละ นิดเดียวเองอะ เดี๋ยวผมลงไปเอา airdrop โหลดเอาก่อน แต่อาจจะต้องซื้อกระสุนไป แล้วก็ไปเก็บนะครับ มันจะได้แบบมีกระสุนเล่น มาวิ่งไป ไปเอาโหลดเอาข้างหน้า ไม่รู้ว่าข้างบนมันจะออกมา มันจะเห็นร่มผมหรือเปล่านะ ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ย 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 มีเสียงเท้า มาแล้วครับปืน อยู่ไหน อยู่ไหน มานี่ มานี่ อุ้ย ยิงเหรอ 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 เพื่อนลาดไป อืม ขอยิงหน่อย เอ้า ยังขาด อุ๊ย อุ๊ย ข้างบนมาละ นี่แน่ จะขานรอบทำไมเนี่ย มอบก็จบแล้ว หรือว่าเดี๋ยวผมจะไปอ้อมยิงนะ เหมือนมันลงมาปะ เฮ้ย นู่นไง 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 ได้ไหมเนี่ย โอ้ย มันมีพิษอะ พิษบังอะ มันไม่ค่อยดูดนะครับ มัน มันยิงไม่ค่อยโดนอะ คือบางทีเล็งเต็ง ไอ้ตรงตัวนะ แต่มันไม่โดน งงกัน ทะลุไปเลย โอ้ย ปืนแดงด้วย พีเก้าศูนย์ อ้าว ออกไปแล้วหนึ่งคน อย่าทิ้งกันไปได้ไหม
<sighs>
อุ๊ย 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 น็อกหนึ่ง
Low one.
อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น อุ๊ย เจ็บ เจ็บ เจ็บ
Nice.
เอ้ย เกือบ ดีนะเราคม คมกว่ามีดก็ผมแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย มันดึง มันดึงตัวเอง เอ้ย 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 สไลด์ยิงหน่อย อืม อืม บะ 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 โห เลือดเติมเร็วแล้วเราอะ
I I sorry. Can you help me?
เฮ้ย เกือบแห้ง อ้าว เพื่อนน็อกอีกแล้ว
I'm, I'm coming. I'm coming.
เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเพื่อนก่อน
I'm here. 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 Yeah.
โอเค
Uh, on S have someone down there.
ดึงเสร็จแล้วเติมเลือดนะ อย่าเพิ่งน็อกนะ
Be careful. Thanks.
ไป ลุยครับ อุ๊ย มีคนโดดมา อยู่ไหน ข้างบนเหรอ
Oh, okay.
จ๊ะเอ๋ นี่ไง มาสิครับ รู้จัก สกาเป้าดูดหรือเปล่า
Oh, it's so low, man.
เปลี่ยนสกินก่อน อุ๊ย เอาอีกแล้วเหรอ ขาประจำนะเราเนี่ย อยู่ตรงไหนอะ
Oh,
มานี่ มานี่คานมา
again.
ไม่รู้ตำแหน่งไม่อยากโผล่ขึ้นไปไง เดี๋ยวมันยิงอะ ยิงฟรีอะ
Thanks.
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง เดี๋ยวปาสโมกปิดก่อน อ่ะ โอเค อยู่ตรงนู้นนะ แต่ผมจะอ้อมนะครับ อ้อมไปยิงนะ ให้เพื่อนล่อไป <laughs> สูตรของเราก็คือ เราต้องวางกับดักทิ้งไว้ครับ พอมันติดกับปุ๊บ เราก็ยิงสบาย
They are here.
หรือเปล่า ถ้าเพื่อนยิงไม่ได้ก็เป็นตัวล่อให้แล้วกัน เดี๋ยวดึงให้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย คนละคนเลย เอาว่ะ
Oh, he's
นี่ มานี่ มานี่ มา นี่
he's low. He's low.
น็อกกับเพื่อน อ้าว เ พื่อนก็น็อกเหมือนกัน
On here. On here.
หมดไหม
Nice, nice, nice. I, I,
เดี๋ยวซ้ำตัว นี้ก่อน
yeah, yeah, yeah.
โอเค น่าจะหนีไปแล้วมั้ง
Good job, man. You so cool. Thank again.
เราต้องชุบคนที่เล่นนะ อีกคนนึงเหมือนมันไม่เล่นนะ บอทปะเนี่ย ทีมผมเนี่ย <laughs> แต่อีกคนนึงอะไม่ใช่บอท เพราะมันเปิดไมค์พูดไง แต่ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะ บอทหรือคนไม่รู้ เฮ้ย วิ่งขึ้นข้างบนนะ เล่นข้างบนนะ ค้ำให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนน็อกอีก มีไหม เหลือ สี่สิบห้า คน สี่สิบสี่ละ เช็คแล้วไม่มี
Have someone drop in there.
อยู่ไหน เอ่
Be careful.
ย อุ๊ย อุ๊ย ทางขวา ขอยิงหลัง อุ๊ย อุ๊ย มีตรงนี้ด้วย ปุ๊บ ปั๊บ ยิง ปุ๊บ หัวแตก หนึ่งตัว
What the fuck?
น็อกดิ น็อกดิ สองตัว เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งตัว อุ๊ย สองตัวละ เอฟ พี เอส เหรอ เฮ้ย แค่นี้เยอะนะ เอฟ พี เอส เนี่ย มานี่ มานี่ สวย เอ้า ตีนี่อีกแหละ ยังไม่หมดอีกเหรอ อ้าว
Oh,
ล้มอีกแล้ว
again. Oh,
เราต้องทำยังไงตอนนี้ เดี๋ยวกด ยู วี ดูก่อน
I'm safe.
อืม
I am safe.
ไปดึงได้ ไหมเนี่ย
But you can pay fruit.
กลัวไง ระแวง <laughs> เยอะเกิน อันนี้เหมือนอยู่ตรงกลางอะตอนเนี้ย
I'm safe here.
โอเค เดี๋ยวดึงก่อน
Uh, have someone on S E. Be careful.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
I got shot there.
มีคนวิ่งมา เฮ้ย เห็นปะ เห็นปะ อ้า เอ้ย ยิงไม่ออก โอ้โห อะไรวะเนี่ย เนี่ยมันชอบบั๊กแบบนี้อีกแล้วอะ
Go.
ยิงไม่ออกอะ ผมเมื่อกี้ถ้ายิงออกนี่มันน็อกเลยนะเนี่ย มันน็อกเลยนะ นี่ ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ หึ อยู่ไหนอะ อ้อมเหรอ จะขึ้นทางนี้เหรอ จะขึ้นทางนี้จริงอะ อุ๊ย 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 โดนนัดเดียว <laughs> เดี๋ยวถอยก่อน ไปเล่นอีกฝั่ง เอ้ย ไปเล่นฝั่งเดิมครับ คิดว่าน่าจะยิง ได้นะ
Is there?
น่าจะนะ เราน่าจะชนะนะ เดี๋ยวถ้ากระโดดยิงได้ปุ๊บ อุ๊ย ไม่ ไม่โดนเว้ย
There, there,
อุ๊ย อุ๊ย เข้าหัว อุ๊ย อุ๊ยเจ็บ
there one.
เจ็บ เจ็บ <laughs>
There was the one there. Be careful.
ตีนี้น่าจะแค้นน่าดู <laughs> ไอ้ก็บอกเมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะ ตายยากตายเย็นเหลือเกินคนเดียวเนี่ย
I have one.
เพื่อน โอ๊ยมีคนเหรอ
Have one here. Be careful.
โอ๊ย มีคนจริงด้วย อุ๊ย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 เจ็บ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 มาดิมาดิมาดิงัดเหรองัดเหรองัดเหรออุ๊ยนี่ไงตี้มันยังไม่หมด พี่จีแหละ เดี๋ยวซื้อให้เพื่อนใจเย็นรอสักแป๊บ อันนี้ลงมา เหยื่อล่อของเรา
Yeah.
สิบหกคนเว้ย อยู่ไหนอะ
Uh, his he he device his teammate here.
โอเคจัดไป พร้อมลุย หนึ่ง น็อกไปอุ้ยไม่น็อก ซับก่อน แต่เวลามันคานอะไรพวกนี้เหมือนเป้าไม่ค่อยดูดนะ
That one, that one, that one.
ต้องกดเองนะครับ โอเค ดาวไปแล้วเฮ้ยตรงนี้ มานี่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 ไปไหนไปไหน <laughs> ยิงมันเพื่อนแล้วเก็บของอุ้ยมันจะจึงตัวเอง
Die, die, The fuck, this guy. Oh my god.
เดี๋ยวขับรถไปชนมัน หาก่อน ขึ้นไหม
For me.
โอเค ขึ้นดิ เออ ไปลุย เดี๋ยวพาลุย จี จี Easy เลยนะ ชื่อเขาหรือเป็นแคนวะ อยู่ไหนอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อย เรียบร้อย สองตัว สามัน เก็บงานหน่อยครับ สวย เก็บงานไป มีอีกตัวหนึ่งมานี่ ยิงให้ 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 เหลือสองตัว อยู่ไหนเอ่ยอุ้ยอยู่ข้างบน
Oh, oh my god. We get them all. What the hell?
นี่นี่เจอละเจอละ
Let's go.
โบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกอีก เฮ้ย กระโดดมาอื้อหือเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม เดี๋ยว น็อกน็อก น็อกอีกตัวน็อกสอง น็อกสองละ หมดยัง ยังไม่หมดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบตัวเองเหรอชุบตัวเองเหรอเฮ้ยมานี่สิอุ้ยโอ้โหเพื่อน ลัดเฉยเลยอุ้ยมานี่มานี่ตัวท้ายปะ โอเคเรียบร้อย <laughs> เกมนี้คือเพื่อนเราไม่พักเลยเหยื่อดีๆของเรานะครับ
Yeah. G G.
ลองเล่นดูนะครับสกานะครับผมบอกเลยโคตรโหดแล้วก็เล่นง่ายด้วยแป๊บเดียวแรงขึ้นครับ